ครับมีการพนันเกิดขึ้นแล้วครับ เอาตรงไหนก่อนนุ่นพนันกันไหน
สามขวดครับ
คนละสามขวด
แม่นครับ
ผู้ผู้ใดชนะ
ผู้ใดชนะ
ได้สามขวด
บ่ผู้ใดแพ้หรอเนาะ
เจ้าของนี่ลูกนะ
ฮะ
ผู้ใดแพ้ไหม
เสีย
จ่าย
ผู้ใดเสียแพ้ไหมผู้ใดแพ้เสียไหม
จ่ายสามขวด
แม่นครับ
มีการพนันเกิดขึ้นแล้วครับ
ไวตามิลสามขวดครับผม
ไป กูวานแตกบ่เนาะ
น้องละน้องนนท์นะฮะ
มาเข้าหนึ่ง
มีการพนันขันต่อเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า มันจะต้องมีการท้าทายมีการ challenge นะฮะ
เพราะว่าน้ำ
ผมวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมอยู่กับพี่เลี้ยงนะครับ ฟังนุ่นมีพี่เลี้ยงบ่
อ่าต้องมีพี่เลี้ยงดิ
โอ้
น้องมวยมันต้องมีพี่เลี้ยงดิ
ที่แรกพวกเราคนเนาะ
มุมแดงมุมมันขึ้นมุมแดงมันต้องมีพี่เลี้ยงดิ
อันเพราะว่าอันน้ำมันเลิกลูกเหียในประมาณนั้นสี่กิโลครับ
อืม อืมแม่น
เออลูกแหมต้องหนักดิ
ว่านเหียสองเทื่อได้ปวดแขน
เอาแม่ท้องลูกไม่อย่างนั้น
เวียงแห้งเวียงแห้งเวียงแห้ง
ยุงอมดกัด
สิว่าว่านที่ได้ปานนี้ก็จับย้อนหรอฟ้า
ปากคือว่า
ปลาเป็นล้านครับพี่น้อง
จื้อคำนี้ไว้ดีๆเด้อ
ปลาอยู่สานี่เป็นล้านครับพี่น้อง
จื้อคำนี้ไว้ดีๆเด้อ
แต่ว่าบ่าวนุ่นกับบ่าวลันเสียได้บ่
ระหว่างชุมแพนะครับโอ
มีการพนันขันต่อเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
้
ชุมแพร้อยเอ็ด
ผู้แพ้เสีย สามขวด
นะ
อืม
เอาไว้กัน
นับตัวกันเลยเล็กเล็กใหญ่นับหมดใช่ไหม ฮะ
นับหมดครับนับ
นับหมดสมมติจะได้มาหาตัวก็นับหาตัวมาล่ะ
แม่นครับ
บางคันสามมันบ่
อ่า
ฮะ
ของเจ้าไปแล้วอันนี้รอบไม่บ่
รอบไม่ได้รอบสิแข่ง
เด้
เราไม่รอบแรกบ่นับ
ว่างั้นบ่แม่นรอบแข่ง
สิได้วาดมันเนาะบัดนี้
เขากินปลาขาวแล้ว
บางหัวเด้อ
เอาแบบบอกบวานเงียซะ เอาบ่
เอาเอาแบบซุ่มเลยดิซุ่มเดาเลยนี่
บอสุวรรณเนี่ย
ซุ่มเดาเลยมันจะจับ
บอสุวรรณสุวรรณเนี่ยให้อันซ้ำๆกันเลย
อ่า
โอ้เอาแต่เนาะ
ผมวันลงมองเดียววันวันวันมีกวงกันสี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวมันขาด
เอา
เอออันรอบนี้น่าจะได้
บออันผมเสียเลือกเอาเด้อ
เอาแกนี่
อันปลาซิวดูบ่ได้ปลาซิว
เออพอคิดว่าเอาเอาแกนี่เออ
ปลาซิวบานับปลาซิวบานับ
เออ
คือสิบ่มาครับ
มาอยู่
โอ้ยที่มามาล่ะมันตกใจไปแล้ว
มามามา
บ่อัน ให้ให้มาจับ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 ก่อนแล้วจังอันคือวานทีเดียว
เอออย่าพามันจุบจับจุบจับก่อน มีการมานั้นขันต่อเกิดขึ้นนะฮะ
ก็บ่คืน
ใครแพ้ใครได้น้อยตัวเสียสามขวดนะฮะ
มันว่านจังซี่
เอาเอาก่อนเลยพ่อ
มีการพนันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
เอาก่อนแล้วบ่เอาก่อนเอาก่อนแล้วเสียเปรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่กรรมการนะ
นับเนี่ย
หนึ่ง สอง
นับ
หนึ่ง
สอง
สองสาม
ลุงละแย่งฝั่ง
จังจังจังมัน
ฟังไปฟังมันอยู่นะ
จังมัน
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย
เราเอาบูดเอามันก่อนไงเขาต้น
มันแตกงามเลยอ่ะอืมบ่ได้เป็นอุ้มปุ่มเครื่องหันเด้อ
อุ้มมันอยู่ตรงมันป่ามันไม่ได้เป็นน้ำอุ้มบุ้มบุ้มพิมพ์ดอกมาลูกมา
มันคือบ่ตีเขาบ่ได้เอา
สามขวดนะลูก บังลาซอยพอเด้อฮะ ฮะ ถือปลาไงมา
อืม
เออ
มันคือบ่ตีเขาบ่ได้เอาของเขาเอา
พ่อปลาใหญ่เท่ากับช้างตัว
ห้าวแล้วนะห้าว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 จะคอยจะจะแห้งแห้งเดี๋ยวมันหลุด ค่อยๆนะฮะ
ยกตัวมาเฮานี่มั้ย
ว่าต้องข่อยคือตีไงเลยฮะ
บ่ยึกบ่ยักเลยไหม
เฮ้ยมันหนีเขาเข้าเลย
บ่หนักบ่พี่ของข่อยมันหนักไหม
ผมเพราะอันนี้แตกกว่าเด้อครับ
ฮะฮะ
แต่กลัว
นี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันปลาบึกเลย
ปลาซิวบ่นับเด้อ
อันนี้แตกกว่า
ให้คนนั่งยกคนเลยมุ้ยจักตัว
เออไอ้โซ่ก่อน
ซิมมิดอิ่มซิม
ปลาซิวตัวเดียวเลย
มันตื่นแล้วเฮียนั่นเห็นบ่มิดอิ่มซิมบ่
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลาเค็งไง
นับนับนับจักตัวจักตัว
สี่ตัวแล้ว
สี่สี่ครับอันนี้
สี่
สี่
สี่สี่
สี่
ตัว
สี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัว
โอ้ได้ปลาเค็งว่ะ
เดี๋ยวไป
เออ
โอ้ปะเก่งไงเจ้าบ้านแตกบ้านนี่ก็ได้ยังเนี่ยบ้านบ่แตกได้ชี้ตัวเจ้าบ้านแตกอยู่บ่ได้ชี้ตัว
เคียงความไปเคียงปิ้งไปเคียงปิ้งไปเคียงปิ้งเด้อ เออ เออ
มันตื่นมองหันมันตื่นแล้ว
เอาเอา
นี่ สี่สิบบอกเลย
มอง มองหันมันตื่นแล้ว
สี่สิบ
สองตัวสองตัว
ดึงกันที่ว่าขึ้นไหม
อืม
บ่
ว่าสี่สิบ
ลูกแหมันหนัก
เอาตัวนั้นเอายกไปปิ้งปิ้งปิ้งตัวนั้นเอา
ปลาก็เกิดว่าต่ำตึกตึกอยู่
ตัวนั้นตัวนั้นต้องถิ่ม
ไป ไปโอ้ย
โอ้โหโอ้
แหดิ้นแล้ว
โห
หนักกันหนักเลย
แหดิ้นปานนั้นน่ะจึงเลยแล้วครับ
โอ้
หนังลูกแห่ดิ
เออ
จึงเลยมา
ว่าลอยกลัวแท้
บุลอยกว่าตัวมาจันอ๋อสี่
ฮะ
อ๋อมาแล้วท่าน
มีการพนันกันเกิดขึ้นแล้วนี่นี่ มีการพนันขันต่อกันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
ได้พอสามตัวบ่
นั่น
เนี่ย
เออ
นั่นเห็น
สอง
เออ
มั้ย
เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
บอกเอา
เออ
ออกออกกระนับเด้อ
เออ
เฮ้ย
บอกเอา
ตัวน้อยอะไร
ออกไปออกไปซี่แล้ว
ออกไปสี่แล้วนะ
สองหมดได้ยักตัวตัวเดียวตัวเดียว
เออ
โอ้ดึงสอง
เออ
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
สี่เอา
บัว
น้ำหนักน้ำหนัก
ตัวน้อยตัวน้ำหนักบ่ได้
น้ำหนักบ่ได้น้ำหนักบ่ได้
มันก็เป็นตัวน้อย
อันนักปะ
สิก
บ่อัน
บ่สิกล้าชนะอยู่บ่น้ำหนักบ่ได้ไหม
อันสองตัวใช่กับตัวหนึ่งนะสองตัวใช่ตัวหนึ่งตัวที่
บ่
โอ
สาม
อันนี้โอเคจำนว้น
ไม่แพ้
ย
โอเคจำนวนบ่
ถ้านับจำนวนตัวไม่แพ้
โอเคจำนวนบ่
มันบ่ได้ดอก
เพราะว่าไม่ได้บอกกติกาว่าต้องตัวเล็กตัวใหญ่ไง
โอ้ย
น้ำหนัก
ของเจ้ามีกุ้งบ่
ผมชนะใช่ไหมผมชนะผมชนะสองตัว
ของเรามีกุ้งตัวนึง
คงจะได้
อืมชนะจะมีกุ้งเห็นบ่
เออ นี่แค่สี่ไหมอันนี้หกไหม
วู
เออ
้